ในปี 2567 ดวงชะตาจะนำพาชีวิตของทั้ง 12 ราศีไปในทิศทางใด พบกับคำพยากรณ์ที่ละเอียดเจาะลึกกับแม่หมอพันล้าน เชิญมารับฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
ดวงชะตาประจำปี 2567 สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุน แม่หมอถือว่าในปีที่ผ่านมานี้ชาวราศีเมถุนดวงดีค่ะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2566 เป็นราศีที่เรียกว่ามีจังหวะมีตัวช่วยมีโชคลาภมีงานทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีค่ะ ดังนั้นแม่หมออยากจะแนะนำชาวราศีเมถุนว่าอะไรที่คุณได้เริ่มต้นในปี 2566 ที่ผ่านมาขอให้ดำเนินอย่างต่อเนื่องในปีนี้ค่ะ เพราะปีที่ผ่านมามันเป็นการเริ่มในช่วงที่จังหวะดวงดีหากทำต่อเนื่องไปแล้วก็จะมีความสำเร็จที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะในช่วงปี 2567 นี้โดยเฉพาะประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนไปแล้วต้องระวังเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับการทำงานมีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงมากๆใครที่ไม่อยากเปลี่ยนงานอยากทำงานเดิมๆอยู่ให้แก้เคล็ดโดยจัดเปลี่ยนตกแต่งร้านจัดสถานที่ใหม่เป็นการแก้ช่วยลดความแรงของดวงดาวให้น้อยลงค่ะจะได้ไม่ย้ายงานได้ทำงานต่อที่เดิม มาฟังต่อเรื่องการเงินค่ะถ้าหากใครมีกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเองค้าขายออนไลน์ค้าขายกับต่างประเทศอาชีพบันเทิงต่างๆคุณจะค้าขายดีมีกำไรมีชื่อเสียงเมื่อมีเงินนอเข้าก็ควรวางแผนทำบัญชีให้ดีจะได้ไม่ผิดพลาดบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นตามมาได้จนทำให้กลายเป็นหนี้เพิ่มอีกก้อนโตอย่าประมาทไปนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนั้นแม่หมอขอแนะนำว่าคนโสดในปีนี้เป็นปีที่ควรโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะเพราะว่าจังหวะดวงดาวมีผลกับการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแถมมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเยอะอยู่ควรไปโฟกัสงานดีกว่าค่ะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องดูแลความรักให้ดีๆนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เราเจอกันน้อยลงทำงานเยอะแถมระยะทางที่ห่างกันมากขึ้นจนไม่มีเวลามาพูดกันเลยทำให้เข้าใจผิดกันได้ง่ายบางคนถึงขั้นขอเลิกรากลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยค่ะ แม่หมอต้องขอฝากเตือนในเรื่องสุขภาพปีนี้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุในบ้านแม้กระทั่งสุขภาพของตัวเราเองนะคะจะเจ็บป่วยง่ายมากเพราะเกิดจากความเครียดความวิตกกังวลในงานหาเงินหนักจนไม่มีเวลาพักความดันขึ้นไมเกรนมาเยือนอีกค่ะโดยสรุปถือว่าเป็นปีแห่งการเรียนรู้ในงานแม่หมอมั่นใจว่าชาวราศีเมถุนนั้นเป็นราศีแห่งสติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถไม่ประมาทลุยในงานให้เต็มที่ค่ะ